แจ้งข่าวดีสูงวัยรัฐให้ความช่วยเหลือโครงการใหม่ลงทะเบียนที่ไหนฟังด่วนค่ะก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครที่กดติดตามกันแล้วค่ะไม่พลาดสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐแน่นอนนะคะเกณฑ์มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันค่ะและเช่นเคยนะคะในคลิปนี้ก็พลาดไม่ได้ค่ะสำหรับผู้สูงอายุนะคะตอนนี้ก็มีโครงการให้ความช่วยเหลือและก็เริ่มมีผลแล้วนะคะจะลงทะเบียนได้ที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ได้รับสิทธิ์เองหรือว่าเป็นลูกเป็นหลานนะคะข้อมูลข่าวสารนี้นะคะก็มาจาก Facebook Fanpage ไทยคู่ฟ้านะคะตามที่ทุกคนนะคะได้เห็นในรูปนี้เลยค่ะเขาได้โพสต์ไว้นะคะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบสิทธิประโยชน์นะคะจากมติคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเมื่อวันที่2พฤษภาคมปี65ที่ผ่านมานะคะได้อนุมัติให้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั้นนะคะล่าสุดทางสปสช.นะได้แจ้งข่าวดีนะคะว่าตั้งแต่วันที่18เมษายนปี2566เป็นต้นไปนะคะได้เริ่มแจกผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับประชาชนที่มีสิทธิ์บัตรทองทั่วประเทศแล้วโดยครอบคลุมผู้ป่วยทั้งรายเก่าและก็รายใหม่ทุกกลุ่มอายุนะคะซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มต่างๆดังนี้นะคะผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงติดเตียงติดบ้านค่า ADL น้อยกว่าหรือเท่ากับ6ผู้ที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้สำหรับการแจกจ่ายผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะคะแบ่งเป็นกลุ่มๆดังนี้ค่ะพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะใช้จ่ายงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานครมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1 ค่ะแจ้งความประสงค์ขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่โดยยึดตามที่อยู่ปัจจุบันนะคะแจ้งได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นสำนักงานเขตโรงพยาบาลในระบบสปสช.หน่วยบริการสำนักงานเขตหรืออาสาสมัครสาธารณสุขอสส.สำรวจกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ค่ะ 2 นะคะประเมินกลุ่มเป้าหมายตามข้อบ่งชี้ที่กำหนดโดยพยาบาล ผู้จัดการดูแล LTC เจ้าหน้าที่สาธารณสุข 3 หน่วยบริการสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครจัดทำโครงการเสนอต่อคณะกรรมการกองทุนหรือคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเขตพิจารณาอนุมัติและสนับสนุนงบประมาณตามโครงการนะคะสำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดนั้นก็จะใช้งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือว่ากปท.โดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1 ค่ะแจ้งความประสงค์ขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่โดยยึดตามที่อยู่ปัจจุบันนะคะแจ้งความประสงค์ได้ที่รพสต.นะคะหรือที่เราเรียกกันว่าอนามัยนั่นเองนะคะอบต.เทศบาลนะคะหรือแจ้งความประสงค์ได้ที่อสม.อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน ให้ค้นหาผู้ป่วยในพื้นที่นะคะ 2 ค่ะจะทำการประเมินกลุ่มเป้าหมายตามข้อชี้บ่งที่กำหนดโดยพยาบาล ผู้จัดการดูแล LTC เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ 3 ค่ะรพสตนะคะจะจัดทำโครงการเสนอต่อคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น กองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น พื้นที่พิจารณาอนุมัติและสนับสนุนงบประมาณโครงการค่ะ ทั้งนี้นะคะภายหลังโครงการอนุมัติแล้วหน่วยงานที่เสนอโครงการจะดำเนินการจัดหาและส่งมอบผ้าอ้อมให้กับผู้ป่วยตามโครงการจำนวนไม่เกิน 3 ชิ้นต่อวันหากใครนะคะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมีข้อสงสัยก็สามารถโทรไปสอบถามที่สายด่วนสปสช.ได้ที่เบอร์ 1330 เพื่อรับคำแนะนำหรือแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะได้ช่วยติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานในพื้นที่ของท่านต่อไปนะคะเป็นข้อมูลดีๆนะโครงการดีๆที่ทางรัฐมาช่วยเหลือนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลจริงด้วยนะคะวันนี้นำข้อมูลดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแล้วค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรหรือใครเคยติดต่อไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาแชร์มาคอมเมนต์ประสบการณ์หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์กันได้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ